ต้องเป็นผู้หญิงชอบอะไรนะชอบยั่วยวนชอบยั่วยวน
ครับเริ่มเลยฮะ ขอคิดมีขอคิดด้วย
ให้ให้เขาคิดก่อน
ขอคิดด้วย
ให้เขาคิดก่อน
ผมว่าจะแสดงบทถอย
ใครพร้อมใครพร้อมดีกว่าใครพร้อมออกมาเลยดีกว่า
อ่ะมีใครพร้อมใครพร้อม ใครพร้อมใครพร้อมใครชนะเนี่ยเดี๋ยวสิทธิพิเศษเดี๋ยวพี่หมากเนี่ยจะมีการโอบและถ่ายรูปด้วยนะฮะแสดงสมบทบาท
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
เอาเลย
ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้เป็นตัวเองนะอ่าให้เป็นตัวในตาม character นะคะ ทำให้คุณหมากสนใจให้ได้ เดี๋ยวได้อะไรคะคนนี้
ครับอ่ะให้คุณหมากอ่านให้ดู
ดูดูหน้าเขาแล้วเห็นรู้สึกเห็นใจยังไงไม่รู้ คุณเป็นผู้หญิงแนวสก๊อย แต่งตัวแปลกแหวกแนวแต่รักจริง
เออ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคอ่ะพร้อมนะ
ไม่วันนี้เอาแฟนมาด้วยหรือเปล่าดีกว่าอ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี อ่ะจัดเต็มเลยจัดเต็มเลยเอาตัวนี้อ่ะ
หรือว่าเขาเล่นกับเราอ่ะเขาจะไม่กล้าหรือเปล่าหรือว่าเขาอยากให้เขาเล่นกับเพื่อนหรือเปล่า
จะเขินหรือเปล่า อยากเล่นกับเพื่อนหรืออยากเล่นกับพี่หมากครับ
พี่หมาก
เออแค่นั้นแหละนะฮะเป็นแค่นั้นเออ
ไม่ใช่อะไรพี่ไม่กล้าเล่นด้วย
พี่หมากกลัวนะฮะอ่ะพร้อมนะครับ
เออ
เดี๋ยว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 มือจะสั่นทำไมเนี่ยมือจะสั่นทำไม
น้องน้องสกอย น้องสกอย
สกอยอะ
โอเคสกอย
เป็นตัวตัวเองเลยฮะ ครับ
พี่สนใจมีแฟนหล่อๆสักคนวะ
แฟนหล่อๆแฟนหล่อๆแฟนหล่อๆยังไงเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่ว่าพี่ว่าพี่เป็นผู้ชายนะฮะน้องฮะ พี่ผู้ชายพี่ก็ต้องชอบผู้หญิงที่แบบผู้หญิงหน่อย
สกอยอะพี่เข้าใจวะ
น้องน้องมีมอเตอร์ไซค์กี่คันเดียวที่บ้าน
สองคัน
มีสองคันด้วย
พี่
เออ
หล่อแต่น่ารักอะ
เออเออผมผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าถ้าผมเป็นผู้หญิงนะผมก็คงหลงเขาไปแล้วล่ะ
เอาเขาเอาเอาเอาคือขึ้นมาเนี่ยไม่ได้คิดอะไรหรอกขอแค่จับมือก็พอแล้ว
นะ อ่า
โอเคพี่
แต่เราก็ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้ว
ไปต่อไม่ถูก
เป็นสกอยหนูปะ
เฮ้ยยังไงดีอะ
น่ารักอะ จีบได้ปะ
เอาเป็นว่าโอเค
โอเคคือ
อ่ะบทนี้โอเค
จะบอกว่าคุณหมากไปต่อไม่ถูกเหมือนกัน
ไปไปไปไม่ถูกจริง
เอาขอเสียงตบมือให้ด้วยชื่อครับ
แป้ง